เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับผมชื่อทายนะครับวันนี้อยู่กับเกม Little Nightmare นะครับ ซึ่งผมมีเรื่องจะพูดก่อนที่จะเริ่มเกมนะครับ คือผมได้เล่นไปก่อนแล้ว1เกมครับจนจบ chapter 1ไปแล้วนะครับ ขอเรียกว่า chapter แล้วกันนะ มันก็เขียนว่า chapter นี่หว่าใช่ไหม คือผมได้จบ chapter ตรงนี้ไปแล้วนะครับซึ่ง ตอนที่ผมอัดนะ เสียงมันหายครับแล้วผมก็เลยแบบโอ้ ต้องถ่ายใหม่นะครับ แล้วผมก็ผ่านมาถึง chapter ตรงนี้แล้ว แต่ว่าผมจะย้อนกลับมาเล่น chapter นี้ให้ท่านผู้ชมดูอีกครั้งนะครับอาจจะไม่ได้เห็น reaction เหมือน Slender Man นะครับเพราะว่า reaction ช่วงแรกอาจจะไม่ได้เห็นนะครับ แต่อาจจะได้เห็นช่วงหลังนะครับ หลังจากที่เราเกิดตรงท่อเราก็ปีนบันไดนะครับซึ่งเราปีนบันไดขึ้นมาเราก็ปีนตรงตะขอ เรียกอะไรนะ ไม่เรียกอะไรนะที่ดึงเรือไว้อะแล้วเราก็ปีนโซ่ขึ้นมา เราปีนโซ่ขึ้นมาแล้วเราก็ไต่ท่อมาครับก็จะมีคนแปลกๆเดี๋ยวมันจะมีให้เห็นนะครับเดี๋ยวผมพาไป คือจะมีคนแปลกๆขึ้นเรือลำเล็กแล้วก็ขึ้นเรือลำใหญ่นี่มานะครับผมคิดว่าที่นี่น่าจะเป็น ร้านอาหารถ้าร้านอาหารเรือแน่ๆเลยนี่ครับก็จะมีคนแปลกๆเดินต่อแถวกันนะครับ ถ้าใครได้ดูของคนอื่นมาก็จะเข้าใจนะครับแต่ถ้าใครไม่เคยดูนะครับก็ต้อง ขออภัยนะครับที่ไม่เห็นฉากนั้นนะครับ ผมก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับซึ่งในตรงนี้เราจะได้เห็น ขอเรียกว่า คุณหญิงแล้วกันนะครับซึ่งคุณหญิงอยู่ในตามรูปที่เราเห็นเลยนะครับ เธอน่าจะเป็นเจ้าของร้านอาหารนะครับแต่ที่ผมคิดนะ โอเคแล้วก็ไปกันเลยตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมเราไปลุยกันเลยดีกว่า ซึ่งตอนนี้นะครับตรงนี้นะครับพี่คนนี้เขาจะไม่ทำอะไรเรานะครับ แล้วก็พี่คนนี้เราจะเป็นพี่คนนี้จะเป็นจุด save ให้เรานะครับซึ่งเราจะเกิดอยู่ใต้พี่เขานะครับ ต่อมานี่ก็คือจุดที่เราต้อง run กันนะครับ วิ่งครับจังหวะนี้ เพราะว่าเขาจะจับเรากินนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมรับไม่ได้อย่างแรงนะครับผมจะไม่ยอมให้น้องถูกกินนะครับ เฮ้ยต้องรีบปีนไปครับ ในตอนนี้นะครับทางข้างหน้าเราจะตันนะครับให้เรา ปีนตรงนี้ขึ้นไปครับ ปีนขึ้นไปเลยนะครับแล้วก็ปีนตรงจานตรงนี้ครับ เอ้ยปีนตรงจานขึ้นไปครับ ระวังอย่าให้เจ๊คนนี้จับเราได้ครับเอ้ยเชี่ยวได้ได้อุ้ยเกือบแล้ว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 เดี๋ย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 ว แล้วก็ยืนบนจานก่อนครับแล้วก็กระโดดเกาะครับโอเค ระวังนะครับ ระวังเจ๊เขาจับไว้ดีๆครับ ในจังหวะที่สวิงอยู่นี่ กระโดดไปนะครับ โอเค เอาเดี๋ยวทำไมเจ๊หันหลังเราไปกินยังสงสัยหิว จังหวะนี้เราก็วิ่งมานะครับพี่พวกนี้จะไม่สนใจแล้วนะครับแต่ว่า จะมีช็อตหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะให้เห็นเอง และตรงนี้นะครับ ก็จะมีทางเข้านะครับ จะมีทางเข้าให้ไปเจอกับน้องเห็ดนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปนะครับ นี่เอาแต่น้องเห็ดอยู่ไหนอะ อ้าวน้องเห็ดหายนะครับแต่ว่าผมมาเซฟตรงนี้แล้วแต่มันจะมีน้องเห็ดอยู่ตรงนี้นะครับ แต่น้องเห็ดหายไปผมไม่รู้ว่าเพราะอะไร ผมลองน้องเห็ดอยู่ไหนอะ รู้สึกว่าน้องเห็ดจะหายไปหรือมันเป็นบั๊กวะ โอเคผมไม่รู้เหมือนกันนะครับอาจจะเล่นรอบแรกแล้วเจอน้องเห็ดแต่รอบนี้อาจจะไม่เจอนะครับ โอเคจังหวะนี้ครับเราต้องจูครับผมทำน้องตายตรงนี้บ่อยมากครับประมาณ 6-7 ครั้งได้เลยคือผมไม่เห็นมือของพี่ใส่หมวกครับเขายื่นอีกแขนหนึ่งมาจับผมผมแบบ เฮ้ย ผมนี่ยืนอึ้งเลย แต่ตอนนี้เราก็ต้องขึ้นไปก่อนนะครับ ตอนที่เราขึ้นมาครับจะมีน้องเห็ดนี่ครับน้องเห็ดจะวิ่งนำทางเรานะครับ โอ้ยเกือบไม่ถึงโอเค น้องเห็ดจะวิ่งนำทางเรานะครับ ซึ่งด้านหลังก็จะไม่มีอะไรนะครับก็มีแค่คนเขากินข้าวกันนะแต่จุดนี้ ต้องให้เราวิ่งนะครับเพราะ3คนนี้ จะไล่เรานะครับ เราต้องรีบวิ่งเลย รีบวิ่ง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  สวัสดีนะเอ้ยเกาะไป let's go ผมละเสียวเหมือนกันตอนมาเล่นรอบหลังเนี่ย โอเค ตรงนี้จะมีพี่คนหนึ่งไล่ครับให้เราวิ่งสวนกลับเลยครับสวนเลนกลับเลยครับทำอะไรไม่ได้ครับผมลองแล้วผมทำน้องตายไปหนึ่งรอบ จังหวะตอนนี้เขามาครับ จังหวะตอนนี้เขามาให้เราปีนขึ้นไปด้านบนนะครับ ปีนขึ้นไปด้านบนแล้วก็ไต่หลังเขาครับทำให้เขาติดสตันไปนิดนึง หลังจากนั้นเราก็วิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ยสไลด์ลงเอ้ายังจับได้อีกโอ้โหแล้วกินเลยโอ้โห น้องเกิดตรงนี้เหรอ โอเคเราไปเริ่มใหม่นะครับ โอเคจังหวะนี้ เราวิ่งฉีกไม่ได้ครับคือเขาจะจับเราได้เราต้อง รอจังหวะครับ รอจังหวะให้เขาพุ่งชนครับแล้วเราก็วิ่งไต่หลังไปเลยครับ เขาจะเสียจังหวะตอนนี้เราวิ่งเลยครับวิ่งเลยครับวิ่ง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  เฮ้ย รอดมาได้แล้วครับจังหวะนี้เราก็ เดินเข้าตรงนี้เลยครับ จังหวะนี้ครับวิ่งต่อครับเพราะว่าจะมีเชฟคนหนึ่ง ลงลิฟต์มา จังหวะนี้เราก็รันเลยครับ รีบวิ่งเลยเพราะเชฟคนนั้นเขาเห็นเราแล้วนะครับ ให้เราวิ่งมาหลบตรงนี้นะครับ หลังจากที่เชฟตุ้ยนุ้ยเขาก็เดินเข้ามานะครับ เขาจะหาเราครับแต่ว่าหาไม่นานนะครับ หาไม่นานนะครับแล้วก็เดินออกไป แล้วเขาก็จะเดินออกไปทำงานของเขานะครับ แล้วเขาก็ปิดประตูหลังจากตรงนี้นะครับผมใช้เวลากับตรงนี้นานมากนะครับผมไม่รู้เลยว่าทางออกมันอยู่ตรงไหนครับแต่ว่าให้เราหยิบกระป๋องตรงนี้ขึ้นมาครับแล้วเล็งไปที่กระจกนะครับ ก็จะมีทางออกให้นะครับ แล้วเราก็ปีนกรงตรงนี้มานะครับ เพราะกระจกจะไปเชื่อมโยงกับห้องขังด้านหลังนะครับทำให้เราปีนขึ้นมา ตรงนี้ครับ แล้วก็ ลอดรูตรงนี้เข้ามา เดี๋ยวลอดดิน้อง เดี๋ยวนะ ผมเปิดไมค์ไว้เดี๋ยวดูก่อน โอเคครับ ผมเปิดไมค์อยู่นะครับ เกือบแล้ว เกือบ <laughs> และจังหวะตอนนี้นะครับ ให้เราวิ่งมานะครับ เอ้า ลื่นครับ ลื่น ท่อมันลื่นครับ ท่อมันลื่น อย่างนั้นคุณก็เห็นผมตายแค่2ครั้งนะ อย่างนั้นคุณก็เห็นผมตายแค่2ครั้งนะ อย่างน้อยนะ คุณเห็นผมแค่ตายแค่2ครั้งนะ โอเค แล้วเราก็หลบตรงนี้ ถ้าเป็นรอบก่อนนี่ผมตายไป 5 6 7 ครั้งเลย คือเยอะมาก เพราะความไม่รู้นะครับ ก็เลยตาย แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วไง รอให้เชฟเขาเดินออกไปนะครับ เขาก็จะปิดประตูด้วยความหัวเสียนะครับ จังหวะนี้เราก็ปิด แล้วก็ไปเลยเหมือนกัน ไปให้ไวเลยครับ เราก็ไปให้ไวนะครับ น้องแกนะครับ ตีนอมตะนะครับ ไม่สามารถ โดนแก้วบาดได้นะครับ ผมกำลังคิดอยู่เลยตอนที่ผมจะบอกว่า เอ้ยน้อง กระจกจะบาดไหม ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะบาดหรอกนะครับ ก็บาดนี่ไปไม่ได้แล้ว โอเค หลังจากนี้เราก็วิ่งไต่ท่อตรงนี้มาครับ แต่ว่า อย่าวิ่งเหมือนผมนะ อย่าวิ่งเหมือนเมื่อกี้นะ มันลื่นตกง่ายนะ ให้เราค่อยๆเดินมานะครับ จะมี รูปปั้นอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราทำการลงตรงนี้ครับ ปึ๊บ แล้วเราก็มาโยนรูปปั้นตรงนี้ แล้วค่อยลงมานะครับ หลังจากนั้นเราก็วิ่งไปที่ลิฟต์เลยนะครับ เพราะว่าทางที่เราปีนมานะมันไปต่อไม่ได้นะครับ เราต้องขึ้นลิฟต์อย่างเดียว จังหวะที่ลิฟต์มาลิฟต์มาแล้วนะครับ ตอนแรกอะผมไม่เห็น ตอนนี้ผมเห็นแล้ว ก็คือให้เรามาจุดตรงนี้นะครับ เพราะตรงนี้ผมตายแล้วก็ผมก็เลยมาเห็นว่ามันมีตะเกียงวางอยู่ตรงนี้ จากนี้ความสยองจะเกิดขึ้นครับ เราต้องวิ่ง เราต้องให้น้องวิ่งนะครับ วิ่งอย่างเดียวเลย เพราะไม่งั้นมันจะไม่ทันนะครับ แล้วผมก็ตายตรงนี้ประมาณ2รอบนะครับ คือผมไม่รู้ไง ผมไม่รู้ว่าตรงนี้ไม่จำเป็นต้องก้มนะครับ ตรงนี้เราเดินมาเลย วิ่งมาเลย น้องจะก้มให้อัตโนมัตินะครับ วิ่งมาตรงนี้ผมตายอีกรอบนึงนะครับ เพราะว่า ผมชนกับกำแพงครับ ผมไม่นึกว่ามันต้องให้วิ่งลงนะครับ ผมก็เลย เอ้า น้องตายอีกแล้ว จังหวะนี้ตู้ก็ลง เรากระโดดข้ามมาเลยครับ วิ่งมาครับ รีบปีนนะครับ น้องจะเกิดอาการเหนื่อยล้านะครับ แต่เราต้องวิ่งไปครับ ซึ่งตัวนี้ระทึกมากครับ เฮ้ย โอเค และผมก็จะทำเหมือนเดิมทุกครั้งครับ จุดไฟหันหลังย่อหนึ่งครั้งแล้วก่อนไป <laughs> ทำอย่างนี้นะครับบอกเลยว่าโคตรสะใจ โอ้ยน้องก็จะหิว น้องจะหิวตรงนี้ คือน้องผมไม่รู้ว่าน้องหิวอะไรนะครับ ซึ่งเดินไปเนี่ยผมจะเจอช็อตน่ารักมาก ช็อตนี้มันน่ารักมากเลยครับผมแบบโอ้ ผมชอบเลยช็อตนี้คือแบบผม love เลย love มากๆนะครับแต่ว่าขั้นดูไปอีกระยะหนึ่งคุณก็จะเข้าใจความรู้สึกผมเองนะครับ คือตอนน้องหิวนะครับน้องจะไม่มีแรงเดินเลยนะครับ น้องเขาเรียกว่าน้องเสื้อกันฝนแล้วกันนะน้องเสื้อกันฝนเนี่ยน้องหิวมากนะครับ แล้วก็น้องพีระมิดเนี่ยเขาจะ ยกไส้กรอกมาให้เรานะครับผมก็คิดว่าโอ้น้องน่ารักมากแต่ว่าผมรับจริงๆเท่านั้นแหละ ผมถึงกับยืนสตันกับฉากนี้นานมากครับเพราะผมไม่รู้ว่า น้องเสื้อกันหนาวเอ้ยน้องเสื้อกันฝนเนี่ย จะกินน้องพีระมิดนะครับซึ่งน้องพีระมิดเขาทำตัวน่ารักมากเขาช่วยเรานำทางเราในที่ต่างๆนะครับแล้วน้องยังมอบไส้กรอกอันนี้ให้เราแต่ว่า ผมไม่รู้ว่าทำไมน้องเสื้อกันฝนถึงทำอย่างนั้นนะครับ เพราะอันนี้ผมเดี๋ยวผมจะไปดูคลิปตัวเองแล้วเอานำมาสรุปนะครับอาจจะมีคนสรุปไปแล้วผมอาจจะไม่ทำนะครับอาจจะมีคนสรุปเนื้อเรื่องมาแล้ว ซึ่งตอนนี้เราก็จะเห็นคุณหญิงนะครับเดินขึ้นลิฟต์ไป และจังหวะนั้นให้เราหันหลังกลับมาก็จะเจอรูปปั้นตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ จังหวะที่คุณหญิงลงลิฟต์ไปแล้วนะครับคือผมสำรวจตรงนี้ประมาณ 2-3 นาทีนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันผ่านยังไงเพราะผมเห็นปุ่มเท่าไหร่ผมก็เลยหันกลับหลังมา หยิบกระป๋องคู่ใจ แล้วเดินกลับไป แล้วเราก็ ปาใส่นะครับ แล้วก็ยืนรอเลยครับไม่มี jump scare แน่นอนนะครับไม่มีใครมาจับตัวน้องแกแน่นอนครับลิฟต์เปิดเราก็รอลิฟต์เปิดนะครับแล้วเราก็เดินเข้าไปเลยครับ มันก็จะตัดฉากเลยนะครับ เราก็ผมไม่รู้ว่าน้องขึ้นไปด้านบนหรือด้านล่างนะครับ แต่ว่าน้องขึ้นลิฟต์นะครับขึ้นลิฟต์ พอน้องมาอยู่ก็มาอยู่ที่ใหม่นะครับก็คือ chapter ถัดไปนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นห้องของคุณหญิงผมคิดว่าอย่างนั้นนะ แต่ว่าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับว่าน้องแกน้องเสื้อกันฝนเนี่ยจะไปเจออะไรนะครับเพราะหลังจากนี้จะเป็นสิ่งที่ผมไม่รู้นะครับ แล้วรอดูผม action ได้เลยว่า reaction ได้เลยว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่นะครับ เชา